สวัสดีครับ ผมเพชรฝ่ายขายนะฮะ พบกันอีกแล้วกับช่อง YouTube เพชรรถเบนซ์วันนี้ผมจะพามานำเสนอน้องใหม่แกะกล่องนะฮะที่อยู่ข้างหลังผมตัวนี้ก็คือ C สามร้อย E amg Sport ราคานะฮะจากเดิมเนี่ยราคา C สามร้อย E amg เนี่ยอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ปรับราคาลงถึง สามแสน ราคาอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถึงแม้จะราคาจะปรับลงนะฮะแต่ความเป็นสปอร์ตที่เห็นเนี่ยไม่ได้ลดน้อยลงเลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมใกล้ๆว่าสำหรับตัวชุดแต่ง amg Night Package เนี่ยตัวเนี้ยมีไฮไลท์อะไรบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชม teaser ก่อนตามผมมาเลยครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมมุมใกล้ๆนะครับสำหรับชุดแต่ง amg Body Styling พร้อม Night Package ตัวนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากตรงส่วนด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ที่เห็นเด่นสะดุดตาตัวนี้คงหนีไปไม่ได้นั่นก็คือในส่วนของชุดแต่งกระจังหน้า Diamond Radiator นะฮะตัวนี้ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี High Performance นะครับ จุดนี้อยากให้ชมนานๆนิดนึงนะฮะเพราะจุดหนึ่งที่เป็นส่วนไฮไลท์เนี่ยคือกันชนหน้าเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำแบบ High Gloss Black เดี๋ยวเราไล่ไปด้านข้างเลยนะครับ C สามร้อย E amg Sport ตัวนี้มาพร้อมล้อ สิบแปด นิ้วแบบ amg แล้วก็แน่นอนครับ ตกแต่งด้วย High Gloss Black เช่นเดียวกัน อีกจุดหนึ่งที่เห็นสะดุดตา นั่นก็คือกระจกมองข้างสีดำเป็นแบบ High Gloss Black ออกแบบมาให้สมดุลไปกับขอบกระจกรอบประตูทั้งสี่บาน ไล่ไปเลยนะครับ จะให้ดูในส่วนของไฟท้าย C สามร้อย E amg Sport ไปชมมุมชมมุมกว้างๆก่อนนะครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นคือระบบ อำนวยความสะดวกนั่นคือ Keyless Go นะฮะเพียงแค่เรามีกุญแจนะฮะพกติดตัวไว้นะฮะแค่กดตรงนี้ปุ๊บอ่ารถก็จะล็อกนะครับ กุญแจไว้ที่ตัวนะฮะเดินไปที่ประตูนะฮะเราสามารถที่จะดึงประตูเปิดได้เลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในห้องโดยสารนะครับ อ่าเอาละครับตอนนี้เราอยู่ภายในห้องโดยสารแล้วนะฮะสำหรับเบาะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยเป็นเบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มด้วย Artico ตัดสลับกับ Dinamica Microfiber นะฮะหน้าจอเนี่ย เป็นแบบ All Digital Instrument Display ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว นะครับ ในส่วนของหน้าจอตรงกลางเนี่ยเป็น Audio ยี่สิบ ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วพร้อม Apple CarPlay พวงมาลัยที่เห็นนะฮะเมื่อสักครู่ เป็นพวงมาลัย Multifunction Steering Wheel ได้ความเป็นสปอร์ตนะฮะ ท้ายตัด ไฮไลท์เหมือนเดิมครับในส่วนตัวนี้ก็คือภายในห้องโดยสารเนี่ยนะฮะกลางคืนที่จะเห็นชัดก็คือจะมีไฟ Ambient Light เนี่ยหกสิบสี่ สีด้วยกัน นะครับ ภายในจะเน้นการตกแต่งเนี่ย เป็นในรูปแบบของ Open Pore Black Atwood สลับกับ Light Aluminum หน้าจอที่เราเห็นเนี่ยฮะเวลาเราเกียร์เข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยจะเป็นภาพ ภาพแสดงนะฮะขณะเข้าเกียร์ถอยหลังในเรื่องความปลอดภัยตัวนี้สบายใจได้ นะครับมาพร้อมระบบช่วยเหลือนะฮะ ฉุกเฉินหรือ Mercedes Me Connect นั่นเอง ให้ชมภาพรวมกว้างนะครับเบาะไฟฟ้า Memory ได้สามจุดด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะว่าเครื่องตัวเนี้ย แรงแค่ไหนตามมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมความสุดยอดของเครื่องยนต์ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับ ขออนุญาตเปิดฝาโครงหน้านะครับ เครื่องวางแน่นมากฮะ สำหรับ ซี สามร้อย อี ตัวนี้นะฮะมาพร้อมเทคโนโลยี Plug-in Hybrid เจนที่สาม อ่าเจนที่สามเปลี่ยนแปลงไงบ้างนะฮะพัฒนาเพิ่มในส่วนของขนาดความจุแบตลิออนมากกว่าเดิมเนี่ยถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตัวนี้เพิ่มขึ้นถือว่าเยอะนะฮะ เยอะยังไงนะฮะตรงนี้เราช่วยให้ขับด้วย e-mode ได้ไกลกว่าเดิมเนี่ยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบเทียบกับตัวสามห้าศูนย์ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวชมภาพรวมกว้างนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะกำลังมากกว่าเดิมด้วยนะฮะนั่นคือสูงสุดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้า ซี สามร้อย อี เนี่ยมีแรงม้าสูงสุดถึงสามร้อยยี่สิบแรงม้า มากกว่า ซี สามห้าศูนย์ ตัวเดิมเนี่ยถึงสี่สิบเอ็ดแรงม้าด้วยกัน มาพร้อมเกียร์เก้าสปีด ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยความเร็วทำใช้เวลาศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ ห้าจุดสี่ วินาทีนะฮะตัวนี้วิ่งด้วยไฟฟ้าเนี่ยได้ไกลถึงห้าสิบกิโลเมตร ไม่เพียงแค่ความแรงนะฮะในเรื่องของความปลอดภัยตัวเนี้ย ผ่านการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยระดับ ห้า ดาวเนี่ยจากสถาบัน Euro เอ็น แคป ตัวนี้สบายใจได้นะฮะเรื่องความปลอดภัยไม่ใช่แค่แรงอย่างเดียว เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลที่ผมนำเสนอไป น่าสนใจมากเลยใช่ไหมฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะท่านใดเนี่ยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะรบกวนติดต่อรายละเอียดตามช่องด้านๆนี้ได้เลย แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนิดนึงนะครับเพื่อที่จะรับทราบโปรโมชั่นก่อนใคร อย่าลืมนะฮะคิดจะซื้อเบนซ์คิดถึงผมครับเพชรรถเบนซ์ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ